น้ำหมูกรอบผัดสตอก็มีนะ
น้ำหมูกรอบ ผัดสตอ
สตอกุ้งหรือหมูสับคะ
ผัดสตอกุ้งหมูสับใส่สองอย่างเลยแม่
ค่ะค่ะ
จ้า
คะน้าหมูกรอบไม่เอาแล้วนะคะ
คะน้าหมูกรอบใส่มาเป็นจานก็ได้นะพี่นะ
เป็นกับข้าวทั้งสองอย่าง
เป็นกับข้าวเดี๋ยวนั่งรอตรงนี้นะพี่
น้ำข้นน้ำใสก็มีนะคะ
แม่ปรุงมาเลยหนูนั่งรอกิน อ๋อ อ๋อแกตกใจหมา มีคน ตาบอดเต็มเลยวะพี่ ป้าคะทำไมแถวนี้คนตาบอดเยอะจังป้า
เป็นหอคนพิการนะคะ
อ๋อเหรอคะ
เนี่ยนะ
ใช่ เป็นที่พักคนตาพิการ
อืม
ผู้พิการทางสายตาเขาจะพักอยู่บนนี้เต็มเลย
อ๋อเอาพี่เรียบกินข้าวไปดูหน่อย คุณพ่อสวัสดีค่ะขออนุญาตค่ะ
เชิญครับ
คุณพ่อทำเลยทำงานเลยเดี๋ยวหนูขออนุญาต
อะไรอ่ะ
พ่อจ๋าคุณพ่อมีแมสไหม พ่อใส่แมสให้หนูหน่อย หนูขอนั่งหน้าบ้านนิดนึงพ่อทำอะไรร้องเพลงหรือว่าเล่นดนตรี
ร้องเพลงครับ
ตอนนี้พ่อกำลังทำอะไรอยู่
เครื่องประกอบอาชีพตัวเอง ลำโพงเครื่องเสียงฮะ
ทำอย่างนี้ทุกวัน
ก็ไม่ถ้ามันเสียเราก็ซ่อมใช้
ซ่อมเอง
อืม
อย่างพ่ออย่างเงี้ยอันนี้เป็นห้องพ่อเลยใช่ไหม
เป็นห้องเช่าเขาอยู่เดือนนึงก็ตกประมาณสองพันนะ
สองพัน
ถามว่าโอเคเราอยู่ได้ไหมอยู่ได้ต้องถามดูว่า
ค่ะ
เราต้องมองคนที่เขาด้อยกว่าเรา
ค่ะพ่อ
อือ
ช่วงโควิดนี้มันโอ้ลำบากคนพิการมันก็มีผลกระทบเหมือนกัน เราไปเราก็กล้ากลัวถ้าเราไม่ไปเราก็ ไม่มีกินไม่มีใช้ โควิดก็กลัว ไม่มีกินก็กลัว
ก็เสี่ยงเสี่ยงกว่าอยู่แล้วครับตาบอดยังไงก็ต้องเสี่ยงกว่าอยู่แล้วเพราะว่าออกไปข้างนอกนี่ก็ต้องสัมผัสเพราะว่าเรามองไม่เห็นเราก็ต้องใช้มือสัมผัสใช่ไหม
มันออกไงวะ อ๋อ ขออนุญาตนะคะ ห้องสะอาดมากถูทุกวันเลยเหรอคะ ขออนุญาตนั่งนะ
ได้ครับตามสบายครับตามสบาย ช่วงโควิดนี้ก็ลำบากครับเงินก็ไม่ค่อยไม่ค่อยมีรายได้เข้ามาครับ
แม่ไม่มีเงินจ่ายค่าห้องมากี่เดือนแล้วจ๊ะแม่จ๋า
โอ้ย สองปีแล้วนี่ตั้งแต่โควิดรอบแรกมาเลย
ไม่มีเงินจ่ายค่าห้อง
ใช่ไม่มีแล้วตอนนี้ติดพี่ติดอยู่สองหมื่น
ติดติดอยู่สองหมื่นค่าห้องอ่ะ
ใช่ เนี่ยแถมนี่พ่อยืมเงินดอกเขากินเงินเขากินด้วยเงิน
กู้เขาอีก
ใช่ก็ต้องยืมกิน
ต้องยืมเขา ยังไงก็ต้องสู้คนตาดียังสู้ได้ แม่ก็คิดว่าอย่างนี้
เขายังอยู่ได้เราก็ต้องอยู่ได้
คิดว่าถ้าเขาอยู่ได้แม่ก็ต้องอยู่ได้
นั่นไง พ่อทำมาหากินอะไรคะ
ก็ ไปแสดงความสามารถครับ
ร้องเพลงเหรอพ่อ
เล่นดนตรี
เล่นดนตรีที่ไหนคะ
ไป ตามตลาด
ตามตลาด รายได้เป็นไงมั่งพ่อ
ก็ ตั้งแต่โควิดมานี่ก็ เสี่ยงไปอย่างนั้นแหละถ้าไม่ไปมันก็อยู่ไม่ได้มันก็ต้องสู้แหละครับอย่าไปอย่าท้อแท้มันชีวิตต้องสู้มันจะเป็นยังไงก็ต้องสู้อะ อย่างค่าบ้านอย่างนี้ถ้าไม่มีก็เอ่อ ขอผัดก็ไว้แกก็ใจดีไม่รู้ว่าเท่าไหร่ต่อเท่าไหร่บ้างถ้าจะพูดกันเป็น ไอ้นั่นมันก็คงจะหลายเงินอยู่นะ
พี่พี่ไปตามเจ้าของให้พิมพ์หน่อยพี่
พี่พิมพ์คะอันนี้เป็นเจ้าของที่
คุณ แม่สวัสดี
ห้องเช่า
แม่ฉันนั่งค่ะ
อ่า
แม่เป็นเจ้าของห้องเช่าใช่ไหมหนูตามหาตัวอยู่พอดี
อ่า เออ
แม่จ๋าเปิดหอพักนี่มากี่ปีแล้ว
สามสิบกว่าปีได้
สามสิบกว่าปีแล้ว
อ่า
มีทั้งหมดกี่ห้องแม่
น่าจะห้าสิบกว่าห้องแต่ว่ามันอยู่ไม่ครบอะนะ
ห้าสิบกว่าห้อง
อ่า
เดิมทีเนี่ยแม่จะทำเป็นหอพักคนตาบอดอย่างนี้ป่ะ
ไม่ไม่ไม่แบบว่าจะทำเป็นโรงกลึงอะถ้าเราโรงกลึงเราเลิกไปวันหลังบั้นปลายชีวิตอะไรอะเรามีห้องมีเสริมเออแล้วเรา
ถ้าเราไม่มีแรง ถ้าเราไม่มีแรงทำเหล็ก
เออเออ
เราก็มากั้นห้องให้เขาเช่ากะว่าจะมีรายได้ตอนแก่เป็นไงแม่
เออเช่าเออ อ่าใช่ก็ฟักเหมือนกัน
ขอโทษแม่เดือนหนึ่งสองสามหมื่นมีไหมที่ต้องจ่ายให้
อืม ก็ได้อยู่
มีนะ
อ่าแบบว่าตอนแรกยังไม่ ครั้งแรกอะหกค่าห้องหกร้อยห้าสิบค่าน้ำสามสิบบาท
ค่าน้ำสามสิบเอาแค่นั้นทีนี้เวลาผ่านมาสามสิบปี
อ่าอ่าแล้วก็ ก็เก็บแค่ห้าสิบบาทคือว่าพันห้าไงเก็บวันละห้าสิบบาท
ทำไมถึงเก็บเป็นวันแม่
ไม่คือว่าถ้าเผื่อเขาให้เป็นรายวันเราก็เก็บรายวันเราก็จดไว้
คือใครให้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นน่ะ
เออถ้าเอาเท่านั้นเออมีมากเขาก็ให้มาก
ได้ตามที่เขาจะให้อ่ะ
ก็มี เออให้ตามที่เขาจะให้
แล้วเราเป็นเจ้าของหอยังไงล่ะ
ไม่รู้มันทำใจไม่ได้อ่ะ เขาไม่มีอ่ะแล้วเราจะไปบอกไม่ได้ไม่ได้แล้วเราไม่ให้เขาอยู่อ่ะ แล้วเขาตาบอดอ่ะเราทำใจได้เหรอ
แล้วหนูจะจ่ายค่าห้องให้แม่ได้ไหมอ่ะ
น้องไปให้กับเขาแล้วให้เขามาจ่ายเองเขาจะจ่ายเท่าไหร่ก็แล้วแต่เขา
แม่ก็ยังมีจิตใจที่ดีงามเหมือนเดิมนะแม่เนาะ
น้องก็บอกเออ เออ เออ
สาธุนะแม่ขอให้แม่อายุยืนนะแม่นะสุขภาพแข็งแรงนะแม่
เออเออขอ เออขอให้ลูกมีสุขภาพแข็งแรง ไปไหนก็เจอแต่คนดีๆนะลูกนะ
ขอบพระคุณค่ะ ฮัลโหลค่ะพี่ป๊อป อ่าเสียงนี้เสียงเดิมค่ะ รอบนี้เป็นข้าวของเครื่องใช้อะค่ะพี่เครื่องปรุงน้ำปลาน้ำตาลข้าวสารอาหารแห้งปลากระป๋อง ห้าสิบครอบครัวค่ะ สองคันเลย พี่เข้าไปลึกให้หน่อย พี่เดี๋ยวหาพี่ใหม่ค่ะ พี่เอา ไปเอาซองแล้วก็กดเงินมา สักสองแสน